ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ทุกคนมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ mimi the tarot ค่ะ และคลิปนี้นะคะ ก็เป็นดวงความรักนะคะ ของชาวราศีธาตุลมค่ะ ก็คือชาวราศีเมถุน ตุลและกุมนะคะ เป็นเรื่องราวของความรักระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า เมษายนนี้ค่ะ สำหรับรายละเอียดของลัคนานะคะ เราได้แบ่งเป็นแบบตะวันตกค่ะ สามารถเลือกดูได้นะคะ ทั้งแบบลัคนาและราศีเลยค่ะ ในรายละเอียดคลิปนะคะ จะเป็นของทั้งคนโสดและคนมีคู่ค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ ก็ไม่ค่อยได้มีเวลามาทำคลิปใหม่ๆให้ได้ชมกันนะคะ ก็อยากจะขอบคุณนะคะ ทุกคนที่เข้ามาติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันค่ะ ในการอ่านไพ่ครั้งนี้นะคะ จะเป็นของคนที่พลังงานตรงกันค่ะ สำหรับบางคนบางเหตุการณ์อาจจะเกิดขึ้นไปแล้ว บางเหตุการณ์ก็อาจจะยังไม่เกิดขึ้นนะคะ แต่ถ้าเกิดขึ้นแล้วก็อย่าลืม mimi the tarot ค่ะ ก็ขออวยพรทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้ค่ะ มีความสุขสุขภาพแข็งแรง แล้วก็สุขสมหวังในความรักกันทุกคนเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ที่ดวงความรักของคนโสดนะคะ ชาวราศีธาตุลมว่าช่วงนี้จะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก็อยากจะดูพลังงานในอดีตกันก่อนนะคะ ว่าที่ผ่านมาความรักของคุณเป็นยังไงกันบ้างค่ะ สำหรับชาวราศีธาตุลมนะคะ ที่ยังโสดอยู่อะค่ะ ดูเหมือนว่าในเรื่องราวของความรักนะคะ ก่อนหน้านี้อะค่ะ เป็นอะไรที่เครียดคิดมาก แล้วก็ทำให้วิตกกังวล นอนไม่หลับอะไรแบบนี้นะคะ เหมือนกับว่าตัวคุณเองอะค่ะ รู้สึกว่าไม่ได้เป็นตัวของตัวเอง แล้วก็ความรักที่ผ่านมา มันไม่ใช่ความรักที่เรารู้สึกว่ามันสบายใจหรือว่า เป็นไปในทิศทางที่ประสบความสำเร็จได้อะไรแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแล้วตอนนี้พลังงานในปัจจุบันนะคะ เป็นยังไงกันบ้างนะคะ ชาวราศีธาตุลมนะคะ ที่ยังโสดอยู่อะค่ะ ในอดีตนะคะ อาจจะเคยพูดคุยนะคะ กับใครบางคนนะคะ ที่ อายุมากกว่านะคะ เป็นคนที่สุขุมค่ะ แล้วก็เหมือนกับ มีความมั่นคงในด้านการเงินแล้วอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ว่าก่อนหน้านี้หรือว่าในช่วงนี้นะคะ เหมือนกับว่าไม่ได้พูดคุยกันแล้ว เพราะว่ารู้สึกว่า เหมือนความสัมพันธ์ที่มันเคยดำเนินมาค่ะ มันดูยากที่จะพัฒนาอะไรแบบนี้นะคะแล้วส่วนตัวของเขาเองเนี่ยดูเหมือนจะโฟกัสที่การงานการเงินมากกว่าอะไรแบบนี้ค่ะ เลยทำให้ความรักความสัมพันธ์นะมันไม่สามารถไปต่อได้อะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าแล้ว ในทิศทางความรักอะค่ะ สิบห้า วันนี้นะคะ จะเป็นไปในทิศทางไหน จะมีอะไรเกิดขึ้นกันบ้างค่ะ สำหรับความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณนะคะ ดูเหมือนว่ามันยังไม่มีการตัดสินใจอะไรนะคะ คือมันยังไม่มีอะไรชัดเจนนะคะ เป็นช่วงที่ยังปิดกั้นกันอยู่ ปิดกั้นทั้งความรู้สึกนะคะ แล้วก็บางคนอาจจะบล็อกกันไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ แต่ว่ามันเหมือนมีอะไรบางอย่างที่เชื่อมโยงกัน อาจจะเป็นเหมือนความต้องการว่าเราอยากจะได้คนคนนี้ หรือว่ามีความรู้สึกว่าตัดคนคนนี้ไม่ขาดอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ว่าในตอนนี้ค่ะ ดูเหมือนกับว่าแต่ละคนจะมีกำแพงขึ้นมานะคะ เหมือนกับ ว่าไม่กล้าที่จะเปิดใจให้กัน หรือว่า เหมือนเป็นช่วงที่ถอยคนละก้าวอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วไพ่อยากจะบอกอะไรบ้างไหมคะ เกี่ยวกับความรักในรูปแบบนี้ค่ะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ ก็คืออันดับหนึ่งนะคะ อยากจะให้ชาวราศีธาตุลมอะค่ะ เป็นคนที่เข้มแข็งนะคะ แล้วก็เป็นตัวของตัวเองค่ะ คุณต้องเป็นคนที่สามารถที่จะยืนได้ด้วยตัวเอง หรือว่า เหมือนพึ่งพาตัวเองได้ ทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยตัวเอง ไม่ใช่คนที่ต้องพึ่งพาคนอื่นอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของความรัก การงาน หรือว่าการเงินอะไรแบบนี้นะคะ แล้วสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกเพิ่มเติมก็คือว่า ถ้าการวิ่งไล่ตามคนคนหนึ่งอะค่ะ มันเหนื่อยแล้วก็ไม่เป็นตัวของตัวเองอะค่ะ ก็ให้หยุดทำซะ แล้วก็ให้กลับมารักตัวเองได้แล้ว ทำตัวเองให้เป็นคนที่เข้มแข็งมีเสน่ห์ แล้วก็เป็นตัวของตัวเองได้แล้วอะไรแบบนี้ค่ะ ไพ่อยากจะบอกอะไรไหมคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกมานะคะ ก็คือว่าความรักครั้งนี้อะค่ะ ไม่ใช่แค่มีแค่เราฝ่ายเดียวนะคะ ที่รู้สึกว่าเสียใจกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ ตัวอีกฝ่ายหนึ่งอะค่ะ เขาก็รู้สึกว่าผิดหวังเหมือนกันนะคะ ที่ความสัมพันธ์นี้มันไม่สามารถที่จะ ไปต่อได้อะไรแบบนี้ค่ะ ตอนนี้อะค่ะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกก็คืออยากจะให้ตัวคุณนะคะ กลับมาเยียวยาตัวเอง แล้วก็ทำให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้นก่อนนะคะ ก่อนที่จะเหมือนจะเข้าไปพยายามเยียวยาเขา หรือว่าทำให้เขาดีขึ้นอะไรแบบนี้ค่ะ ช่วงนี้เหมือนกับว่าพูดคำว่าอะไรแบบนี้บ่อยมากๆเลยนะคะ ในคลิปนี้อะค่ะ ถ้าใคร เอ่อ ไม่ชอบก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ไปต่อกันเลยนะคะ มาดูค่ะว่าถ้าเกิดว่าอยากจะให้ความรักครั้งนี้มันสมหวังหรือว่าอยากจะให้ เรามีความสุขในช่วงนี้อะค่ะ ไพ่อยากจะบอกหรืออยากจะแนะนำอะไรบ้างค่ะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ ก็คือว่าถ้าอยากจะให้ความรักครั้งนี้สมหวัง หรืออยากจะให้เรามีความสุขในช่วงนี้นะคะ อันดับแรกที่ต้องทำอะค่ะ ก็คือว่าเห็นคุณค่าตัวเองให้เยอะๆ เห็นคุณค่าตัวเองให้มากๆ อะไรที่ดีกับตัวเองเนี่ยทำซะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำหน้าที่การงานตัวเองให้ดีขึ้น หรือว่าทำให้ตัวเองอะค่ะ มีความสุขมากขึ้นให้ได้ด้วยตัวเองค่ะ ไม่ใช่ว่า เรามีความสุขได้ด้วยการวิ่งไล่ล่าคนอื่น หรือว่า ไปพึ่งพาความสุขจากคนอื่น เช่น ไปหาเพื่อน หรือว่าไปหาใครสักคนเข้ามาเยียวยาความรู้สึกเหงา หรือว่าโดดเดี่ยวอะไรแบบนี้ค่ะ บางทีอะค่ะ การอยู่คนเดียวได้ตกตะกอนกับความคิดตัวเองว่าจริงๆแล้วเราคือใคร เราต้องการอะไรกันแน่ แล้วความสุขของเราคืออะไรอะค่ะ มันจะยังดีสักกว่าการที่ไปเที่ยวเล่น แล้วก็ใช้เวลาหมดไปวันๆ แล้วสุดท้ายแล้วก็ไม่เหลืออะไร ไม่เหลือคนข้างกาย ไม่เหลือตัวตนของตัวเอง แล้วก็สุดท้ายแล้วก็ไม่มีความสุขด้วยอะไรแบบนี้ค่ะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกก็คือให้ย้อนกลับมาที่ตัวเอง แล้วก็ถามตัวเองว่าตกลงอะไรคือความสุขของเรากันแน่ อะไรคือตัวตนของเรา แล้วก็อะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าอะไรแบบนี้ค่ะ ลองใช้เวลากับตัวเอง แล้วก็ตกตะกอนกับตัวเองดูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันบ้างนะคะว่าแล้วใน สิบห้า วันนี้ค่ะ สำหรับคนที่ยังไม่ได้มีใครนะคะ จะมีใครใหม่ๆเข้ามาไหม หรือไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณค่ะ ถ้าถามว่าในช่วงนี้อะค่ะ จะมีใครเข้าใหม่ๆเข้ามาไหมอะค่ะ ดูเหมือนว่าตัวเราเองด้วยซ้ำนะคะ ที่ไม่ ไม่ได้เปิดใจ ไม่ได้มองหาใครใหม่ๆอะค่ะ ตัวเราเองยังไม่รู้สึกว่าพร้อมที่จะมีใคร ใหม่ๆเข้ามานะคะ เหมือนกับว่าตัวเราตอนนี้พยายามที่จะหาคำตอบว่า อะไรสิ่งที่เราสงสัยในความสัมพันธ์นี้อะค่ะ เราต้องการหาคำตอบนั้นๆ ไม่ว่าจะเป็นอะไรที่คุณแบบติดใจหรือค้างคาใจอยู่ก็ตามอะค่ะ เพราะคุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้มี เขาเรียกว่าอะไรอะคะ เหมือนแบบ ไม่ได้มีใจที่จะเผื่อไปให้ใครแล้ว เพราะว่ารู้สึกว่าคนคนนี้มันอยู่ในใจ แล้วก็เราก็รู้สึกว่าเราผูกพันกับเขามากอะไรแบบนี้ค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันบ้างนะคะว่า ไพ่อยากจะแนะนำหรืออยากจะบอกอะไรมากไหมคะ สำหรับชาวราศีธาตุลมค่ะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ ก็คือว่าตัวคุณเองอะค่ะ ลองมองหาความสุขของตัวเองได้แล้วนะคะว่า สิ่งที่คุณชอบที่สุดคืออะไร สิ่งที่คุณอยากจะทำคืออะไร อะไรกันแน่ที่ทำให้คุณมีความสุขอะค่ะ ลองทำสิ่งนั้นแล้วก็เหมือนลองใช้ชีวิตให้มัน balance อะค่ะ ทั้งการงาน การเงิน ความรัก ความสุขของตัวเอง แล้วก็การดูแลตัวเองอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกก็คือว่าในช่วงนี้อะค่ะ สำหรับชาวราศีธาตุลมเองนะคะ ดูเหมือนว่าจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามานะคะ โดยเฉพาะเรื่องการลงทุนทำธุรกิจหรือว่าทำอะไร ที่เกี่ยวกับการงานที่จะมีเพื่อนหรือว่ามีหุ้นส่วนเข้ามานะคะ สิ่งสิ่งนี้จะทำให้คุณสามารถที่จะเหมือนเยียวยาตัวเองได้จากอาการอกหักหรือว่าผิดหวังในความรักได้ด้วยเช่นกันค่ะ เหมือนกับว่าตัวคุณถ้าเกิดว่าโฟกัสในเรื่องงานนะคะ ตัวคุณจะเริ่มมีความสุขมากขึ้น แล้วก็มีชีวิต หลายๆด้านหลายๆมิติอะค่ะ ที่มัน balance กันมากขึ้นนะคะ ยังไงก็ลองดูนะคะ ถ้าเกิดว่าในช่วงนี้มีโอกาสอะไรเข้ามาค่ะ โดยเฉพาะการงานหรือว่าการลงทุนทำธุรกิจอะค่ะ ก็ลองเปิดโอกาสให้ตัวเองดูนะคะ เพราะว่าดูเหมือนว่าจะมีหุ้นส่วนหรือว่าใครบางคนที่ เหมือนจะมาช่วยทำให้เราอะค่ะ มีชีวิตที่ดีขึ้นได้ด้วยเช่นกันค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะคะ ที่ดวงความรักของคนมีคู่ค่ะ สำหรับคนที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะ หรือว่าอยากได้รับคำปรึกษาค่ะ ในเรื่องการงาน การเงิน หรือว่าความรักชีวิตส่วนตัวอะไรแบบนี้นะคะ ก็สามารถทักมาได้เลยค่ะ ที่ ไลน์ แอดนะคะ ตอนนี้เราก็มีบริการดูดวงนะคะ แบบถามตอบ โทรคุยให้คำปรึกษาค่ะ หรือจะให้ไพ่เล่าเรื่องในคลิปวิดีโอนะคะ คล้ายๆคลิปวิดีโอแบบใน YouTube ก็ได้ค่ะ แล้วทักมานะคะ เจอกันค่ะ สำหรับชาวราศีธาตุลมที่มีคู่นะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก็อยากจะเปิดดูรายละเอียดนะคะ ในอดีตคุณกันค่ะ ว่าก่อนหน้านี้ค่ะ เคยพบเจอความรักอะไรกันมาบ้างนะคะ หรือว่าพบเจอรูปแบบไหนกันมานะคะ สำหรับชาวราศีธาตุลมที่มีคู่นะคะ ก่อนหน้านี้ค่ะ บางคู่อาจจะเคยมีปัญหากันนะคะ หรือว่ามีอะไรที่รู้สึกว่าค้างคาใจเกี่ยวกับคนรักหรือว่าความรักของพวกคุณนะคะ บางคนอาจจะเป็นเรื่องของความรักความอบอุ่นในครอบครัวนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะเป็นเรื่องการเงินได้ด้วยเช่นกันค่ะ แต่พอคุณรู้สึกว่าเหมือนแบบคิดมากไปทำไม หรือว่าจะเข้าไปควบคุมวงการทำไม ปล่อยมันออกไปดีกว่า ทำให้ตัวเองรู้สึกเป็นอิสระดีกว่าอะไรแบบนี้ค่ะ คุณก็เลยรู้สึกว่าสบายใจมากขึ้น แล้วก็ไม่เครียดเท่าเมื่อก่อนอะไรแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแล้วพลังงานปัจจุบันเป็นยังไงค่ะ พลังงานปัจจุบันนะคะ ในช่วงนี้อะค่ะ รู้สึกว่าความรักมันร้อนแรงมากๆเลยนะคะ คือตัวคุณเองอะค่ะ เหมือน เลิกใช้เหตุผลไป แล้วอีกฝ่ายหนึ่งอะค่ะ ก็เหมือนแบบ ลดความอ่อนหวานลงไป แต่ว่ามันมีความร้อนแรงหรือว่ามีเสน่หามันเข้ามาค่ะ แล้วก็เป็นอะไรที่มัน ต้องใช้คำว่าพุ่งทะยานหรือว่า คือช่วงนี้ค่ะจะเป็นอะไรที่ เป็นอะไรที่แบบเซ็กชวลมากๆเลยนะคะ บางคนอาจจะพากันเดินทาง แล้วก็เหมือนแบบใช้เวลาอยู่ด้วยกันอะไรแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแล้วใน สิบห้า วันนี้ค่ะ เรื่องราวของความรักของคุณนะคะ จะเป็นไปในทิศทางไหนกันบ้าง สำหรับใน สิบห้า วันนี้นะคะ ชาวราศีธาตุลมอะค่ะ มีเกณฑ์นะคะที่จะเดินถอยหลังหรือว่าหันหลังนะคะ จากสิ่งที่ทำให้ตัวเองรู้สึกแย่หรือว่ารู้สึกว่ามันไม่ดีหรือว่าไม่มีอนาคตนะคะ ไปสู่สิ่งที่ดีกว่า หรือว่าเดินทางมุ่งหน้าไปหาอะไรที่มันนำพาให้ชีวิตตัวเองมันดีขึ้นเจริญขึ้นอะไรแบบนี้ค่ะ เพราะคุณรู้สึกว่าคุณไม่มีความหวังแล้วกับสิ่งเดิมๆที่มันผิดหวังเดิมซ้ำๆซากๆอะไรแบบนี้นะคะ ตัวคุณเองรู้สึกว่าฉันจะต้องเยียวยาตัวเองได้แล้ว แล้วก็เหมือนไปหาความหวังใหม่ไปหาอะไรใหม่ๆดีกว่าอะไรแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแล้วความรู้สึกของคุณและเขาในช่วงนี้จะเป็นยังไง มาดูของชาวราศีธาตุลมกันก่อนเลยค่ะ สำหรับชาวราศีธาตุลมนะคะ ถ้าถามว่าช่วงนี้ค่ะ คุณรู้สึกยังไงกับคู่ของคุณนะคะ ดูเหมือนว่าตัวคุณเองนะคะ โฟกัสในเรื่องการงานการเงินมากกว่าคู่ของคุณด้วยซ้ำไปนะคะ ตัวคุณเองเหมือนมองไปในสิ่งที่ทำให้ชีวิตตัวเองดีขึ้น หรือว่าทำอะไรให้ตัวเองพัฒนามากขึ้นนะคะ พลังงานในปัจจุบันนะคะ ถ้าเกิดว่าก่อนหน้านี้ค่ะ เคยผิดหวังหรือว่าเสียใจในเรื่องราวของความรักมาก่อนนะคะ ดูเหมือนว่าตอนนี้ค่ะ คุณเลือกที่จะเหมือนแบบช่างมันเถอะ ไม่เอาแล้ว อะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยมันทิ้งไป เก็บไว้แต่สิ่งดีๆ แล้วก็พัฒนาชีวิตตัวเองไปดีกว่า คุณอยากจะมีครอบครัวหรือว่ามีชีวิตที่สุขสมหวังในความรักนะคะ อยากจะมีชีวิตคู่ที่มันอบอุ่นนะคะ คุณก็เลยโฟกัสแต่สิ่งนั้น แล้วก็มองหาแต่สิ่งนั้นมากกว่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแล้วคู่ของคุณนะคะ คิดแล้วก็รู้สึกยังไงต่อคุณกันบ้างนะคะ ถ้าถามว่าอีกฝ่ายหนึ่งอะค่ะคิดแล้วก็รู้สึกยังไงกับเรานะคะ เอ่อ ดูเหมือนว่าเขาอะค่ะ มองไม่ออกนะคะว่า ทางออกของปัญหาที่คู่ของคุณมีอยู่อะค่ะมันคืออะไร อันดับแรกที่เขา คิดหรือว่าเขาต้องการนะคะเขาต้องการความสุขแล้วก็ความเป็นอิสระของเขานะคะ ช่วงนี้อะค่ะอาจจะดูแลเทคแคร์กันน้อยลงนะคะเขาจะมุ่งหน้าไปที่ความสุขหรือว่าเหมือนการทำอะไรใหม่ๆที่ทำให้ชีวิตคู่ของคุณและเขาอะค่ะมันมีความสุขมากกว่าโดยเริ่มต้นจากความสุขของตัวเองอะค่ะ เหมือนกับว่าในช่วงนี้เขาอยากจะรื้อฟื้นความสัมพันธ์หรืออยากจะทำให้ความสัมพันธ์มันสดชื่นขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วไพ่อยากจะบอกอะไรบ้างคะเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ค่ะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะชาวราศีธาตุลมอะค่ะดูเหมือนว่าตัวคุณเองอะค่ะช่วงนี้จะรักตัวเองมากๆเลยนะคะแล้วก็เหมือนจะทำอะไรที่ทำให้ตัวเองมีความสุขแล้วก็ทำให้ตัวเองรู้สึกว่า เรามีคุณค่าขึ้นมาค่ะเร็วๆนี้นะคะในเรื่องราวของความรักอะค่ะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะคะที่ทำให้ความสัมพันธ์มันอบอุ่นขึ้นแล้วก็เหมือนการเป็นการหันหน้าเข้าหากัน แล้วพูดคุยกันเพื่อให้ความสัมพันธ์มันไปได้อะค่ะ เร็วๆนี้อาจจะมี offer อะไรบางอย่างนะคะมาจากเขาอะค่ะอาจจะเป็นของขวัญหรือว่าเป็นอะไรที่เล็กๆน่ารักๆที่เขาอยากจะมอบให้กับคุณเป็นของขวัญที่ให้ด้วยความจริงใจนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าเขาอยากจะดูแลแล้วก็ take care คุณก็เป็นได้ค่ะ ถ้าอยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมไหมคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะในตอนนี้อะค่ะเหมือนคุณน่ะค่ะจะต้องเอ่อใช้เวลากับตัวเองนะคะเพื่อที่จะคิดแล้วก็ตรึกตรองอะไรบางอย่างนะคะที่ บางคนน่ะค่ะอาจจะเป็นการวางแผนอันในอนาคตนะคะอาจจะเป็นเรื่องของการเรียนต่อหรือว่าเป็นการที่จะทำให้ชีวิตตัวเองดีขึ้นนะคะสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกก็คือให้โฟกัสที่ตัวเองแล้วก็มองความต้องการของตัวเองเป็นหลักค่ะแล้วตอนนั้นคุณจะพบคำตอบนะคะว่าสิ่งที่คุณต้องการแล้วเส้นทางที่คุณต้องเดินเนี่ยคือเส้นทางไหนนะคะ ยังไงก็รักตัวเองให้มากๆแล้วก็เลือกความสุขของตัวเองค่ะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะเราต้องมีความสุขถ้าเราไม่มีความสุขเราก็ไม่สามารถที่จะดำเนินชีวิตต่อไปได้ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ก็สำหรับคนที่อยากจะดูดวงส่วนตัวหรือว่าอยากได้รับคำปรึกษานะคะ ในเรื่องของการงานการเงินความรักนะคะ หรือว่าชีวิตส่วนตัวก็สามารถทักมาได้ค่ะที่ ไลน์ แอดนะคะ ตอนนี้เราก็มีบริการดูดวงนะคะ แบบถามตอบโทรคุยนะคะ ให้คำปรึกษาค่ะ หรือว่าจะให้ไพ่เล่าเรื่องในคลิปวิดีโอแบบ YouTube ก็ได้ค่ะ ยังไงก็ทักมานะคะ เจอกันค่ะ สำหรับวันนี้มิมี่ก็ไปก่อนแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe นะคะ ถ้าอยากให้ทำคลิปออกมาในรูปแบบใหม่ๆ หรือว่าทำคลิปในรูปแบบไหน ก็สามารถคอมเมนต์ให้กำลังใจหรือว่าแนะนำกันได้ค่ะ วันนี้มิมี่ไปก่อนแล้วนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ